โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามโรงเรียนคุณภาพชุมชน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านดอนสวรรค์ ตำบลน้ำเที่ยง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามุกดาหาร เดิมใช้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนประชาบาล ตำบลบ้านซ่ง ตั้งอยู่ศาลาวัดโพสี บ้านดงผู้ พุทธศักราช 2493 ได้ย้ายมาตั้งในพื้นที่โรงเรียนปัจจุบัน และได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนมาเป็นโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 ในปีพุทธศักราช 2502 จนถึงปัจจุบัน จำนวนนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 ปีการศึกษา 2563 ทั้งในและนอกเขตพื้นที่บริการ ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงป.6 จำนวน 18 ห้อง นักเรียนในเขตบริการจำนวน 328 คน นักเรียนนอกเขตบริการจำนวน 118 คน รวม 456 คน จำนวนครูและบุคลากร ผู้บริหาร 1 คน ครูประจำการจำนวน 23 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 4 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 1 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 2 คน รวมบุคลากรทั้งหมด 32 คน ปัจจุบัน ผู้บริหารโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 นายเอกราช พรหมพิบูล มาดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 นโยบายโครงการของสพฐ.กระทรวงศึกษาธิการ ที่โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 เข้าร่วม 1. โรงเรียนจัดการเรียนการสอนระบบสเต็มศึกษา 2. โรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. โรงเรียนสุจริต 4. โรงเรียนวิถีพุทธ 5. โรงเรียนสีขาว 6. โรงเรียนต้านทุจริตคอร์รัปชันของปปช. 7. โรงเรียนในโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ 8. โรงเรียนในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย 9. โรงเรียนคุณภาพของชุมชน การส่งเสริมในด้านต่างๆ 1. ส่งเสริมทักษะอาชีพ 2. ส่งเสริมประเพณีและวัฒนธรรม 3. ส่งเสริมด้านเทคโนโลยีและคุณธรรม 4. ส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ 5. ส่งเสริมด้านกีฬา 6. ส่งเสริมด้านดนตรีและนาฏศิลป์ 7. ส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. สัมพันธ์ชุมชน 9. มอบทุนการศึกษา ความคาดหวังในอนาคต ด้านผู้เรียน 1. มีนักเรียนมากกว่า 750 คน 2. นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ที่เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น 3. ผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 4. นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรม และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา 1. มีครูและบุคลากรที่เพียงพอและครบทุกสาขาวิชา 2. ครูและบุคลากรสามารถจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ 3. ครูและบุคลากรสามารถใช้สื่อ เทคโนโลยี มีวิธีการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับเนื้อหาวิชา 4. ครูและบุคลากรตื่นตัวที่พัฒนาตนเอง พัฒนาโรงเรียน และพัฒนาชุมชนอยู่เสมอ 5. ครูและบุคลากรมีจรรยาบรรณวิชาชีพครู 6. ครูและบุคลากรเป็นครูมืออาชีพและมีการทำงานเป็นทีม ด้านจำนวนนักเรียนและบุคลากร เพิ่มจำนวนนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา โดยสร้างโรงเรียนเครือข่ายจำนวน 5 โรงเรียน โดยมีจำนวนนักเรียน 1,101 คน ครู 53 คน โครงสร้างการรวมโรงเรียนคุณภาพของชุมชน และโรงเรียนเครือข่าย รวมจำนวนครูและบุคลากรทั้งหมด 53 คน จำนวนนักเรียน 1,101 คน นักเรียนและครูสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมตามศูนย์ต่างๆ ของโรงเรียนเครือข่ายดังแผนผังต่อไปนี้ การวางแผนการดำเนินการ ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและบุคลากรในโรงเรียน แผนผังเดิมโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 โครงการก่อสร้างโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 บริหารจัดการใหม่ โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น 59,645,460 บาท ท้ายนี้ทางโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงวันครู 2501 ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการตรวจเยี่ยมความพร้อมการดำเนินงาน โรงเรียนคุณภาพของชุมชน จากศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร และขอเรียนเชิญทางคณะกรรมการได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และเชิญเยี่ยมชมบริเวณโรงเรียนในโอกาสต่อไป